การปฏิบัติตัวหลังผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียม
สวัสดีค่ะ หลังจากที่ทุกท่านได้รับการผ่าตัดเปลี่ยนข้อเข่าเทียมแล้วนะคะ การบริหารร่างกายหลังผ่าตัดถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ และควรที่จะทำทันทีหรือทำให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ค่ะ เพื่อเป็นการฟื้นฟูและส่งเสริมความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ และช่วยป้องกันภาวะแทรกซ้อนหลังผ่าตัด คลิปวิดีโอนี้จะพาทุกท่านไปชมนะคะว่าการปฏิบัติตัวรวมไปถึงการบริหารร่างกายจะเป็นอย่างไรบ้าง ตามไปชมกันเลยค่ะ
การจัดท่าหลังผ่าตัด วางหมอนใต้น่องหนึ่งใบ หลีกเลี่ยงการวางบริเวณใต้ข้อพับ ให้เข่าตั้งตรง ประคบโคแพ็คทุกสองชั่วโมง เพื่อลดอาการปวดบวมของเข่า การป้องกันแผลกดทับ ชันเข่าข้างที่ไม่ได้ทำผ่าตัด ใช้ข้อศอกทั้งสองข้างยันกับเตียง เกร็งแอ่นสะโพกเหนือพื้นเล็กน้อย ทำทุกครึ่งถึงหนึ่งชั่วโมง การพลิกตะแคงตัว พลิกตะแคงตัวโดยเอาด้านผ่าตัดขึ้นบน ใช้หมอนรองขาให้สูง เพื่อลดอาการปวดบวมของเข่า การบริหารหลังผ่าตัด ท่าที่หนึ่ง กระดกปลายเท้าขึ้นให้สุด เกร็งค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ จากนั้นกดปลายเท้าลงให้มากที่สุด เกร็งค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ ทำซ้ำ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อรอบ วันละสามรอบ ท่าที่สอง วางผ้าใต้เข่าเหนือข้อพับ กระดกปลายเท้าขึ้น เกร็งกดเข่าให้มากที่สุด นับหนึ่งถึงสิบ คลายออก ทำซ้ำ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อรอบ วันละสามรอบ ท่าที่สาม ชันเข่าข้างที่ไม่ได้ทำการผ่าตัด กระดกปลายเท้าขาข้างที่ทำการผ่าตัด เกร็งเข่า ยกขาขึ้นเหนือพื้นเล็กน้อย ค้างไว้นับหนึ่งถึงสิบ วางลง ทำซ้ำ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อรอบ วันละสามรอบ ท่าที่สี่ กระดกปลายเท้าขึ้นให้สุด เกร็งเข่า กางขาข้างที่ทำการผ่าตัดออกทางด้านข้างเล็กน้อย นับ หนึ่งถึงสิบ กลับเข้าที่เดิม ทำซ้ำ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อรอบ วันละ สาม รอบ ท่าที่ห้า นั่งห้อยขาข้างเตียง งอ เหยียดเข่า โดยกระดกปลายเท้าขึ้น ยกขาเหยียดเข่าออกให้สุด เกร็งค้างไว้นับ หนึ่งถึงสิบ งอเข่าชิดขอบเตียงหรือให้มากที่สุดเท่าที่ไหว ในกรณีที่ผู้ป่วยไม่สามารถงอ เหยียดเข่าได้เต็มที่ ให้ใช้ขาข้างที่ไม่ได้ทำการผ่าตัดช่วยในการเหยียดและงอเข่า ทำซ้ำ ยี่สิบถึงสามสิบ ครั้งต่อรอบ วันละ สาม รอบ การลงจากเตียง ให้ผู้ป่วยเลื่อนตัวมาริมเตียง เหยียดขาข้างที่ทำผ่าตัดไปข้างหน้าเล็กน้อย โน้มตัวไปข้างหน้า ใช้มือทั้งสองข้างกดน้ำหนักลงที่ walker ยืนทรงตัว จากนั้นเลื่อนขาข้างที่ผ่าตัดกลับเข้าที่เดิม การลงเดินโดยใช้ walker ยก walker ไปข้างหน้าเล็กน้อย ก้าวขาข้างที่ทำผ่าตัดไปข้างหน้า มือกดน้ำหนักลงที่ walker ก้าวขาอีกข้างตาม ให้ขาทั้งสองข้างอยู่ในระดับเดียวกัน สามารถลงน้ำหนักได้เต็มที่ เดินเท่าที่จำเป็นในระยะแรกหลังผ่าตัด การเข้าห้องน้ำ ใช้ห้องน้ำแบบชักโครก การนั่ง ยืนให้ขาชิดกับชักโครก เหยียดขาข้างที่ทำผ่าตัดไปข้างหน้าเล็กน้อย มือกดน้ำหนักลงที่ walker หรือราวจับ ค่อยๆนั่งลงช้าๆ จนกระทั่งสะโพกติดกับชักโครก เพื่อลดแรงกระแทก การยืน โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย มือจับ walker หรือราวจับ พยุงตัวลุกขึ้น ยืนทรงตัว แล้วเลื่อนขาข้างที่ผ่าตัดกลับเข้าที่ ให้ขาทั้งสองข้างอยู่ในระดับเดียวกัน ข้อควรระวังหลังผ่าตัด ห้ามแผลโดนน้ำจนกว่าแพทย์จะอนุญาต ห้ามประคบร้อน ห้ามนั่งพับเพียบ ห้ามนั่งคุกเข่า ห้ามนั่งยองๆ ห้ามรองหมอนใต้ข้อพับเข่าเป็นเวลานานๆ จะทำให้การไหลเวียนเลือดไม่สะดวก ข้อเข่ายึดติด อาการผิดปกติที่ต้องมาพบแพทย์ก่อนนัด
แผลผ่าตัดบวม แดง ร้อน มีเลือดหรือน้ำเหลืองซึม มีไข้ ปวดตึงบริเวณน่องมาก รับประทานยาแก้ปวดแล้วไม่ดีขึ้น บางรายอาจมีผิวหนังร้อนอุ่น เปลี่ยนเป็นสีคล้ำค่ะจากคลิปวิดีโอที่ทุกท่านได้รับชมไปแล้วนั้นนะคะ การบริหารร่างกายควรจะทำเป็นประจำทุกวันอย่างสม่ำเสมอ เพื่อช่วยยืดอายุการใช้งานของข้อเข่าทำให้คุณภาพชีวิตของเราดีขึ้น ด้วยความปรารถนาดีจากธนบุรีเฮลท์แคร์กรุ๊ปค่ะ